ตาได้ไหม
สวัสดีครับวันนี้วันที่ 26 มีนานะครับเป็นวัน งานวัดหลักสี่นะครับสมุทรสาครนะครับผม วันนี้เป็นวันลองไฟเท่านั้นนะครับเราพามาดูกัน การถวายผลไม้ ให้องค์หลวงพ่อนะครับ ที่จะมี มากมายนะครับนี่ทั้งหมดนี่คือของถวายนะครับ ยันไปถึงนู้นเลยนะครับ นี่คือของถวายที่เอามาถวายหลวงพ่อกันนะครับประชาชนร้านค้ามากมายเขาก็จะมาถวายกันนะครับ แล้วพวกนี้ก็จะทำการถวายของเหล่านี้นะครับก่อนจะแห่องค์หลวงพ่อ ลงน้ำนะครับผมลงขึ้นเรือนะครับผมเพื่อจะไป รดน้ำนะครับอาบน้ำท่านนะครับ
ที่ 4 มีเมษายน พุทธศักราช
วันนี้วันลองไฟเท่านั้นนะครับก็คนก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปไหว้ องค์พ่อข้างบนกันนะครับ เพื่อจะปิดทองนะครับผม แต่แล้ววันงานจริงเราก็จะพามาดูกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะมาซื้อประทัดกันนะครับ อันนี้เป็นหมื่นนัดนะครับหนู เอาชุด
มีแบบเป็นกล่องไหมคะกล่องเล็กๆอ่ะ
อันนี้ขอประทัดกล่อง
ไม่ใช่
16 อันน้องก็
ก็เดี๋ยวไปบอกว่าอันนั้นเอาไว้พรุ่งนี้ก็ได้ครับ
อ๋ออ๋องั้นหนูเอาอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวอันนั้น
ตอนนี้เราก็ไปซื้อประทัดมาแล้วนะครับเพื่อจะได้ค้าขายปังๆนะครับผม เป็นประเพณีของชาวบ้านสมุทรสาครบ้านแพ้วนะครับสำหรับการพิธีแห่หลวงพ่อ วัดหลวงพ่อโสธรนะครับ
ใช้พื้นที่ที่เป็นการจัดเตรียมอาสนะไว้
อันนี้คือด้านหลังองค์พ่อนะครับ
ในการประกอบพิธีถวายสังฆทานนะ ช่วงนี้ก็
นี่นะครับ
ให้ท่านทั้งหลาย
เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปปิดทองกันข้างบนนะครับ
ที่มาในช่วงนี้สามารถที่จะนำ
เชื่อไหมครับว่าเท่าที่คุณเห็นนี่ยังไม่สุดลูกหูลูกตาเลยครับของทั้งหมดนี่ที่นี่คือของประชาชนที่มาถวายนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นหมื่นๆนี่ยังไม่หมดนะครับยันไปถึงเช้า ก็ยังจะมีมาเรื่อยๆนะครับผม ทั้งหมดนี้คือแรงศรัทธาของประชาชนทั้งหมดเลยนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นมาหน้าองค์พ่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการ ไหว้นะครับขอพรองค์ท่านนะครับ นี่คือบริเวณด้านหน้าองค์พ่อนะครับเยอะมากของเยอะมาก มีทุกสิ่ง ที่ชาวบ้านนำมาถวายนะครับผม เราก็อยู่กันบนแท่น ประดิษฐานขององค์หลวงพ่อแล้วนะครับ หลวงพ่อหน้าแบบ องค์ทั้งตัวเนี่ยอวบอิ่มไปด้วยแผ่นทองนะครับ จาก ประชาชนชาวบ้านนะครับผม แต่ถึงวันงานจริงๆพรุ่งนี้นะครับจะสวยกว่านี้ครับเพราะว่า องค์พ่อจะกดและนิ่มนะครับ เพราะว่าทองที่แปะนั้นมหาศาลนะครับผม ทำให้องค์หลวงพ่อเวลาเราใช้นิ้วสัมผัสนะครับก็จะนิ่มมากเลยนะครับ ใครที่ชมคลิปนี้ก็ถือว่ามีบุญร่วมกันนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพามาดูนะครับว่าองค์หลวงพ่อจะนิ่มขนาดไหนเพราะว่าแผ่นทองที่ปิดลงไปทับๆกันหลายๆชั้นทำให้หลวงพ่อนิ่มไปเลยครับ
ตัวที่สี่
ครับผลไม้ก็เหลือเท่านั้นแหละครับ เชิญครับเชิญ ที่ลงทานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้โหกล้วยหอมเขาหวีใหญ่มากเลย เมื่อกี้มาลงไปโรงงานเลยนะ
อันนั้นขนุนขนุนขนุน อันนี้ลงมะพร้าว
ไปลูก วันนี้ก็ขอเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาอัปเดตงานหลวงพ่อนะครับผม ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สาธุ